สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนมีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ หรือระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีเมษเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จริงๆไพ่เดือนนี้พอตัวตนขึ้นมาดีเลยนะ ได้สิบถ้วยนั่นแปลว่าความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง หรืออาจจะหมายถึงว่าเรามี energy ดีๆในการที่จะริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในเดือนนี้ก็ได้ด้วยค่ะ จะหมายถึงเด่นในเรื่องของครอบครัวก็ได้เช่นกัน แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงคนที่ perfectionist สิ่งที่เรามีอยู่แล้วดีอยู่แล้วบางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้พึงพอใจอยากมีเพิ่มอยากได้เพิ่มอยากให้มัน perfect มากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคนเนาะ ทีนี้ในอดีตที่ผ่านมาเมษเนี่ยดูพังมาเหมือนกันนะ อาจจะพบเจอกับเรื่องราวที่ผิดหวังหรืออะไรที่มันไม่ได้เป็นไปดั่งใจเราอะเกิดการทะเลาะอย่างกระทันหันสูญเสียอย่างกระทันหันแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามี Tower ขึ้นมาเป็นในส่วนของเรื่องอดีตนะคะ แต่ทีนี้เรื่องอดีตมันก็เป็นส่วนอดีตนะ คนเมษค่อนข้างเก่งค่ะ เพราะว่าอีฟดูไพ่ในปัจจุบันแล้วก็ สภาวะแวดล้อมรอบข้างเนี่ยเราค่อนข้างจะมีความเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ move on แล้วก็เรียนรู้กับไอ้สิ่งที่มันผิดพลาดผิดหวังหรืออะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะได้ค่อนข้างดี หรืออ่านได้อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เราอาจจะต้องใช้การตัดสินใจ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือการต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใช้ความคิดเยอะนิดนึงอะเพื่อที่จะเลือกหรือตัดสินใจเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะเส้นทางใดอีฟดูแล้วว่าเมษเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้น เป็นความสุขที่ดูแบบยั่งยืนมากขึ้นน่ะ เป็นสิ่งที่เราเหมือนพยายามทำมาตลอดทุ่มเทมาตลอดแล้วในสุดท้ายมันก็สำเร็จสักทีนะคะ ถึงแม้มันจะสำเร็จแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจบอะเออเส้นทางชีวิตมันไม่ได้จบอยู่แค่ว่าสำเร็จแล้วจบนะคะ มันยังมีอุปสรรคระหว่างทางไม่ว่าเนี่ยอันนี้อ่านรวมๆทั่วๆไปเนาะในเรื่องการงานการเงินเนี่ยเออยังมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขหรือยังมีอุปสรรคให้เราต้องเอ่อแก้ไขมันต่อไปอะแต่ถามว่าเราจะสามารถผ่านไปได้ไหมก็ผ่านไปได้นะคะนี่ก็เป็นไพ่เนี้ยสามไม้ก็คือการไปต่อการ move on การเริ่มต้นใหม่มีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่มาด้วยนะอืม ทีนี้แนวโน้มในอนาคตค่ะเราได้ไพ่ King of Cups จริงๆไพ่ King of Cups เราเป็นคนที่เป็นนักแก้ไขปัญหานะในในมุมมองการอ่านไพ่ของอีฟนะอีฟรู้สึกว่า King of Cups เป็นคนที่เปิดใจรับฟังทุกคนแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่พอปัญหาตัวเราเองเนี่ยกลับไม่แน่ใจเออเราอาจจะใช้ทฤษฎีเดียวกันกับที่เราไปแก้ไขปัญหาให้กับคนนั้นไม่ได้อะเออเข้าใจไหมมันเลยกลายเป็นว่ามีความโลเลไม่หนักแน่นมากพอและทำให้สถานการณ์ต่างๆที่มันควรจะโฟลว์ไปอะมันติดขัดหรือว่ามันชะงักเกิดจากความที่เราไม่แน่ใจแล้วก็มีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะจริงๆเมษอะอีว่า เมษเป็นเป็นธาตุไฟ เมษอาจจะมีความหัวร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หรือความเนี่ยอย่างตัวตนอย่างเงี้ยได้ไพ่สิบถ้วยจริงๆอ่ะมันแปลว่าดีถูกปะแต่อีฟอ่านใน fact อ่ะมันก็จะมีทั้งแง่ดีและไม่ดี อย่างแง่ไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ perfectionist ระเบียบมากแบบนี้ไม่ได้ไม่ถูกใจ แต่ถามว่ามันจริงๆอ่ะมันผิดไหมอ่ะมันก็ไม่ได้ผิดนะ แต่เรามันไม่ถูกใจเราในสิ่งแบบเนี้ยที่คนอื่นทำมันไม่ถูกใจเรา มันไม่เป๊ะ มันไม่เนี้ย มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราต้องการให้มันดีออกมาแบบสมบูรณ์แบบจริงๆแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งรวมๆแล้วในเดือนเนี้ยดวงเราจะ คือหมายถึงว่าเราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็น่าจะขึ้นอยู่กับตัวเรา เพราะเราได้ไพ่ judgment ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมหรือความรู้สึกของเรา อีฟอ่านดูแล้วอะ เออ มันเป็นเหมือนกับแค่ อุปสรรคปัญหาแบบธรรมดาธรรมดาที่เราจะต้องพบเจอไอ้ใหญ่ๆที่มันเคยเจอมันไม่มีแล้ว เพราะว่า Tower มันเป็นส่วนของอดีตไปแล้วอะค่ะ มันจะมีแค่แบบอะไรปัญหาแบบจุกจิกหกไม้ เอ้ยขอโทษค่ะ หกดาบอย่างเงี้ยนะ ปัญหาเรื่องเป็น The Lover คือเหมือนมันมีสิ่งที่เราต้องตัดสินใจต้องเปรียบเทียบแค่นั้นเองอะ เออ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเมษอาจจะต้องพยายามสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะ ความยืด คือไม่ ความยืดหยุ่นให้กับตัวเอง คือไม่ตึงเกินไปแล้วไม่หย่อนเกินไป เลือกทำทุกอย่างให้มันอยู่ในสมดุลใน balance ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เมษก็จะสามารถมีความสุขในเดือนมีนาคมได้นะคะ เดี๋ยวลองเปิดเพิ่มให้ในเรื่องของการงานการเงินหน่อยละกัน Let go Abundant Spiritual Teacher นะ อาจจะไม่ได้มีไพ่เหรียญขึ้นมาให้อีฟอ่านอย่างโดดเด่น ไพ่เหรียญก็จะเป็นเรื่องเงินนะนะคะ แต่ก็ดูว่าไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรหรอกเรื่องเงินเนี่ยนะ เอ่อ ในเรื่องของหน้าที่การงานทั่วๆไปเนี่ยเรารู้สึกอึดอัดมาก รู้สึกอึดอัดนะ อีฟมองว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยล้าเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ทำอยู่มากกว่าค่ะ คือเบื่อกับการแก้ไขปัญหา เพราะอย่างที่บอกไปเนี่ย คือเราอะอยู่กับการแก้ไขปัญหามาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วเดือนนี้ก็ยังต้องแก้ไขปัญหาต่อไป แต่มันก็กลายเป็นสำหรับบางคนอาจจะแบบเป็นเรื่องที่ชิน เป็นเรื่องที่จะต้องพบเจอ หรือบางคนทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว นึกออกปะคะ ทำงานกับ คือจริงๆอะงานแทบจะทุกอย่างบนโลกใบนี้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับการแก้ไขปัญหาทางนั้น อย่างเช่นยกตัวอย่างหมออะ ถ้าคุณเป็นหมออะ เออ คุณก็ต้องรักษาคนไข้ก่อนที่จะรักษาคนไข้ก็ต้องมีการถามคนไข้ก่อนปะ มันเป็นยังไง อาการยังไง อย่างนี้ใช่ปะ เราก็จะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนซักถามเพื่อจะแก้ไขจุดที่คนไข้เขาเป็น เพื่อไปรักษาในจุดที่เขาป่วย เป็นคุณครูนักเรียนอ่านไม่ออกจะทำให้นักเรียนอ่านออกยังไง งานบริการลูกค้าทำยังไงให้ลูกค้าพึงพอใจแบบเนี้ย คือทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่ มันเป็นงานอ่ะมัน มันเป็นการแก้ไขปัญหาทางนั้นนะคะ นะ เราอาจจะต้องอย่างที่อ่านไปเบื้องต้นนะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องเอ่อยืดหยุ่นหน่อย สมดุลหน่อย การเป็น perfectionist มากเกินไป การระเบียบมากเกินไป การ เมีเป้าหมายที่มันสุดโต่งมากเกินไปบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องดีทั้งหมดนะคะนะก็ดูแล้วเดือนนี้ปัญหาอะไรที่เข้ามาแก้ไขได้หมดสบายชิลๆถือดาบแบบเหมือนผู้ชนะเลยนะคะก็จะติดแค่ว่าเราเป็นแบบหัวดื้อหัวแข็งอีฟมองแล้วมันอุปสรรคเดือนนี้อาจจะไม่ใช่ตัวงานหรอกเป็นเรื่องความคิดของเราเป็นเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนเป้าหมายหรือความคาดหวังของเรามากกว่านะคะเนี่ยไพ่เขาบอกว่า let go นะบางอย่างก็ let go มันไปบ้างก็ได้คือจะมาเก็บมาเครียดมาคิดคือแบกทุกอย่างไว้อยู่คนเดียวไม่ได้หรือทุกเรื่องอะเราจะมาเก็บคิดดีเทลเล็กๆน้อยๆไม่ได้ค่ะมันจะประสาทเข้าใจเปล่าเราเป็นแค่คนคนหนึ่งเพราะงั้นเราผิดหวังเสียใจได้เรารู้สึกท้อได้เราด่าได้เข้าใจว่าเราเรารู้สึกไม่พอใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้มันไม่ใช่เรื่องผิดเราเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งแค่ว่าเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะมี มีมีมีศิลปะในการอารมณ์เสียหน่อยอะคือบางทีก็จะเดินไปชี้หน้าด่าแบบเนี้ยมันก็ไม่ถูกต้องใช่เปล่าคืออาจจะต้องแบบวางตัวนิดหนึ่งแล้วก็ระบายใส่ไดอารีระบายใส่แบบเอ่อพื้นที่ของตัวเองหรือเล่าให้กับเพื่อนสนิทฟังอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่ามันไม่ได้ผิดนะคะที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรอะแบบมีมีโมโหอะเข้าใจไหมหรือรู้สึกไม่โอเคกับบางสถานการณ์เบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังมันเป็นไปได้นะคะจริงๆแล้วเราเป็นคนทำงานเก่งแล้วมันก็มีแต่ความสุขความสมบูรณ์ความ perfect อะเออนะเนี่ยมันมันก็ยิ่งตอกย้ำอีกว่าเราน่าจะเป็นคนที่ perfect มากๆเลยคือทำอะไรแล้วมันต้องออกมาดี Spiritual Teacher เนี่ยสอนคนอื่นเก่งเหมือนที่ไพ่ใบเนี้ยบอกแก้ไขปัญหาคนอื่นเก่งแนะนำคนอื่นเป็นฉากฉากฉากต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องพอเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ยมันมันสอนตัวเองไม่ได้บางอย่างนะคือเหมือนกับว่ามัน reflect กลับมาแต่เรารู้สึกขัดแย้งกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะเออเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนอีป่ะคะอียกตัวอย่างให้ฟังอีเป็นหมอดูใช่ไหมบางทีเราอธิบายไปว่าอย่า move on เป็นวงกลมนะคะลูกดวงสู้ๆเขานะคะพอเจอเรื่องตัวเองเป็นไงล่ะวงรีค่ะวงรีไปเลยอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องต้องอาศัยการเรียนรู้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ในเรื่องหน้าที่การงานของชาวเมษอะจริงๆดีอยู่แล้วแล้วก็พยายามอย่าสุดโต่งมากเกินไปหรือหย่อนมากเกินไปเนาะแต่อะไรที่มันควรตัดสินใจให้เด็ดขาดก็ตัดสินใจให้มันเด็ดขาดไปเลยแบบนี้นะคะเออไอ้เรื่องไม่ดีอีว่าน่าจะจบลงไปแล้วแหละเพราะว่า Tower เนี่ยมันคือการแบบฉับพลันกระทันหันเรื่องที่เราแบบอุ๊ยรู้สึกตกใจทำให้เรารู้สึกแบบช็อกอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นภาพไพ่ของอดีตไปแล้วอะนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูเรื่องความรักหน่อยก่อนอื่นเดี๋ยวขอจิบน้ำแป๊บนึงนะคะไม่ไหวแล้วคอแห้งโอเคความรักของคนโสดก่อนเลยทุกคนอาจจะสงสัยว่าอิบอิบชะเง้อมองอะไรนะ <laughs> คือมีสมุดจดเอ่อจดดวงอยู่อะนะคะก็เลยอยากจะดูว่าเอ๊ะเราเหลืออีกกี่ราศีนะที่ยังไม่ได้ทำนะคะคือลองเช็คดูเฉยๆ สิบเหรียญ Habit Test ห้าดาบ Stay optimistic about your love life codependency reconciliation คือเดือนนี้เป็นเดือนที่เมษเนี่ยมี มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ อย่างเมื่อกี้อีฟอ่านไปตัวตนเนี่ยเป็นสิบถ้วยใช่ป่ะ อันนี้ที่เปิดมาเนี่ยก็เป็นสิบเหรียญ คือแบบไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรอยู่ได้ สวยๆหล่อๆเชิดๆมีเงินใช้ด้วยนะคะ คือบางคนอาจจะ คือมีเงินใช้ที่เนี่ยอีฟอาจจะไม่ได้อ่านเจาะลึกว่าโหอู้ฟู่ถึงขั้นไหนร้อยล้านพันล้านหลักแสนหลักหมื่นแล้วแต่ความคำว่ารวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ แต่เราดูมีความสุขดี เรามีเสน่ห์ เราแพรวพราวใน ในสิ่งที่เราเป็นน่ะ เราไม่ได้ง้อเรื่องความรักเลย แต่ทันทีทันใดที่เราไม่ได้ง้อความรักอะ ความรักมันจะวิ่งเข้ามาหาเราโดยเฉพาะคนเก่า ถ้าใครมีคนเก่าอะ มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมานะคะ เพราะเขายังลืมเราไม่ได้ นี่พูดตรงๆเลยนะ ดราม่านิดนึง และเขาก็ยังนึกถึงเราอยู่เสมอ ใครที่เคยทะเลาะกันไป มันจะเด่นในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปอ่ะ อืม มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมา เอาแล้วขอเปิดเพิ่มหน่อย เอาแล้วถ้าคนที่ไม่ได้มีคนเก่าอ่ะ คือหมายถึงยังไง คือมันน่าจะมีใครเข้ามาทั้งๆที่เราอะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักแล้วอะ เราไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือชีวิตทั่วไปของเรามากกว่า คือมันไม่ได้เชิงว่าปิดใจสนิทแต่ไม่ได้สนใจ จังหวะที่เราไม่สนใจเนี่ยดูคนอยากจะเข้ามาหาเราเหลือเกิน และเราก็รำคาญเสียเหลือเกินนะคะ คือแบบไอ้คนนี้ก็มาจีบ ไอ้คนนั้นก็ดูเหมือนจะมีลับลมคมใน อีฟว่านะสิ่งที่ทำให้เมษเนี่ยหงุดหงิดก็คือความไม่ชัดเจน คือเราอะเก็บตัวของเราอยู่ของเราดีๆอยู่แล้วนะคะ คุณเข้ามาทำให้ดิฉันปวดหัวทำไมนะ คุณจะชอบคุณก็แสดงออกมาเลยค่ะว่าคุณชอบ อย่ามายึกยักนะ เมษอาจจะไม่ชอบตรงนี้ แต่มันเป็นบริบทของดวงอะ เพราะว่าชาวเมษดูมีเสน่ห์แล้วดูแบบ เลิศเลออะ ดูทรงพลัง ดูอยู่สูง มันจะเข้ามาเลยได้ยังไงอะ มันก็ต้องเก้ๆกังๆก่อนปะ เออ มัน คือเราไม่ได้ดูเป็นคนแบบโอเพนขนาดนั้นนะคะ มันก็เลยเหมือนกับทำให้คนภายนอกเขาอาจจะมองเราว่า เฮ้ย มันจีบได้ปะวะ มันคุยได้ปะวะ อะไรเงี้ย คือเป็นเดือนที่ดูสนุกนะ ในเรื่องความรักอะ เหมือนกับจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับเราเยอะมากขึ้นนะนะ แล้วส่วนใครที่รอคอยความรักเก่าค่ะ อย่างที่อ่านไป ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ แต่ทีนี้จะเป็นยังไงต่อไปแนะนำให้เป็นดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ ใครที่ทะเลาะกันไม่สมหวังในเดือนกุมภามันบอกเลิกฉัน มันไม่เลือกฉัน เดี๋ยวอีว่ามีนาคมเนี่ยแหละเขากลับมานะคะ สู้ๆนะ ก็ขอบคุณนะคะ ไปแล้ว ไปต่อ ไปต่อสำหรับคนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้าง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะเดือนนี้ค่ะ เราน่าจะอยากปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมากขึ้น เพราะเรารู้ตัวเองนะว่าเราอะคิดมากคิดเยอะแล้วอาจจะบางคนอาจจะเสียความเป็นตัวเองไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ ไม่อยากคิดมากไม่อยากคิดเยอะนะคะ ก็แต่ว่าในคล้ายๆกับคนโสดอะในจังหวะที่เราพยายามจะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระไม่อยากคิดอะไรมากในเรื่องความรักอะมันก็มีคนเข้ามาขายขนมจีบนะแล้วยิ่งแบบยิ่งทำดูเหมือนแบบ เข้าถึงยาก ยิ่งทำดูเหมือนเข้าใจยากอะ คนยิ่งอยากเข้ามานึกออกเปล่า เป็นลักษณะนี้ก็ได้ค่ะ อีฟมองว่าเราอะน่าจะพอ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถึงแม้ไม่ ไม่ได้ปิดใจเท่าคนโสดอะ คือเราอาจจะเปิดตัวมีการเดินทาง มีการติดต่อสื่อสารนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อโซเชียลหรือการเดินทางแบบไป ไปพบปะเจอใครอย่างเงี้ย เราจะได้ connection ใหม่ๆกลับมา แล้วอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในบรรดาที่เราคุยอะเราจะ heart to heart conversation มีการเปิดใจคุยกัน มีการอ้อล้อ มีการจีบกันเล็กๆน้อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ มีการให้เพื่อนช่วยสแกน อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ หรือถ้าใครไม่มั่นใจอ่ะ ในอีกทางนึงไพ่อาจจะมาบอกว่าให้เพื่อนช่วยดูหน่อยสิ อ่า ลองปรึกษาเพื่อนดูหน่อยสิ อย่างงี้ก็ได้ ตอนเนี้ยมัน is it safe for you to love ค่ะ มันโอเคนะที่เราจะรักหรือที่เราจะเขาเรียกว่าอะไร ให้ ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยนะ ตอนนี้ที่เปิดมาอีฟว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีความชัดเจนถึงขั้นว่าจะพัฒนาไปถึงแฟนไหม เดี๋ยวขอดูเพิ่มหน่อยแล้วกัน เออ ไอ้คนที่เราดิวๆอยู่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะรู้จักกันมาพอสมควร ต้องแบ่งกรณีนี้แล้วกัน สมมติว่าเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะ เออ นะ อาจจะไปเหมือนมีระยะทางไม่ได้เจอกันอะไรก็แล้วแต่ หรือคุยกันน้อย แต่คุย คุยน้อยแต่คุยนะ อะไรประมาณเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้นะ ก็คือแบ่งเป็นฟีลแบ่งรับแบ่งสู้ ค่อยๆคุยกันไป เรียนรู้กันไป เอ่อ สำหรับบางคนน่ะ ปัญหาอาจจะเป็นในเรื่องของอายุก็ได้ค่ะ มีความต่างในเรื่องอายุมาก คนนึงเด็กมาก คนนึงแก่มาก เป็นไปได้ หรือเป็นลักษณะของเพศเดียวกันก็ได้ค่ะ หรืออีกอย่างอาจจะเป็นลักษณะของการที่ อืม เป็น เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เหมือน มี มีความ นอกจากต่างเรื่องอายุแล้วอาจจะต่างในเรื่องของความคิดก็ได้ คนนึงเด็กมาก คนนึงแบบ มี มีความคิดที่โตผู้ เป็นผู้ใหญ่มาก หรือเป็นเจ้านายลูกน้องอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ดูพัฒนาต่อไปได้นะ เออ ในจังหวะที่เราไม่อยากเปิดใจ ในจังหวะที่เรารู้สึกไม่อยากอินกับมันนะ แต่ความรักจะวิ่งเข้ามาหาเรา คือเดือนนี้นะ อีฟมองว่าทั้งสถานะคนโสด คนโสดมีคนคุยแต่ว่าในสถานะอันเนี้ยมันคล้ายๆกันตรงที่ว่า เราไม่อยากเอาใจไปผูกมัดกับความรัก แต่ความรักมันจะวิ่งเข้าหาเรา แล้วทำให้เรารู้สึก ต้องไปรู้สึกกับมันอะ ต้องไปรู้สึกในเรื่องความรักสักนิดนึงอะค่ะ จริงๆมันมีไพ่ใบนี้ออกมาด้วยอะนะ หนึ่งไม้เนี่ยที่เป็น อ่า ที่อีฟดูไปก่อนหน้านี้ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ก็เหมาะนะที่เดือนมีนาเนี่ยเราจะ อาจจะไม่ได้ต้องเปิดเต็มที่อะ ถ้าสำหรับบางคนที่กลัวการผิดหวังอะ คือแย้ม แย้มๆหน่อยก็ได้นะ ให้ ให้ ให้เรามีปฏิสัมพันธ์เปิดใจพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งก็ ก็โอเคนะคะ ในเดือนนี้อีฟมองว่าเป็นงั้นนะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่อะ เดี๋ยวอีฟขอเปิดเพิ่มหน่อยว่า ว่าเขาคนเนี้ยที่เราคุยอยู่เขารู้สึกไงกับเรา เออ จริงๆอะเขาก็รอคอยนะคะ ให้มันเกิดความชัดเจน เขาก็แอบเป็นสามดาบเหมือนกันนะ สามดาบคือกลัวการผิดหวัง กลัวว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะ ถึงแม้จะมีความวิตกกังวลยังไงเนี่ย เขาก็เลือกที่จะ มุ่งหน้ามาหาเราอะ เออนะ หนึ่งถ้วยคือแบบเอาวะเสี่ยงดูสักตั้งนึง ขอโอกาสนี้สักหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ ก็ลองดูนะ อีฟว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะอิน แล้วก็โฟกัสมาที่เราพอสมควร อืม สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สำหรับ status คนมีคนคุยแต่ไร้สถานะ ไปต่อค่ะ สถานะคนมีแฟนบ้าง ชัดเจนแล้วเป็นไง เอ่อ แต่ก่อนหน้านี้ค่ะ อีฟสันนิษฐานนะ ว่าเราอาจจะทะเลาะกันมาเนาะ เพราะว่าในไพ่อดีตก็เป็น Tower ด้วยนะคะ อาจจะทะเลาะกันถึงขั้นอยากจะเลิก อยากจะหย่าอะไรอย่างงี้กันเลยนะ แต่ด้วยความที่เราเป็นคู่กัน แล้วเราก็รักกันจริงๆอะ ความรักมันชนะทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องที่เราไม่เข้าใจกัน ในเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคอะ เราปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้น มีไพ่ Chemistry นะ อะไรอะไร อะไรหลายๆอย่างอะมันลงตัวกันมากขึ้นเนาะ แล้วบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราแก้เขาไม่ได้ แก้เราไม่ได้ ปล่อยเบอร์ไปนะ Free yourself มันออกมาด้วยค่ะ คือไม่ได้ไปแบบไปใส่ใจ detail มากมายขนาดนั้นแล้ว ถึงแม้จะเป็น perfectionist นะ ดูทำใจยากมากเลยกับการที่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่เป็นไปดั่งใจอะ ไม่เป็นไปตามที่ใจหวังอะนะคะ แต่เราก็เลือกแล้วล่ะว่า เออ ต้องให้อิสระกับความสัมพันธ์นี้บ้างนะ เพราะว่ายังไงยังไงมันก็ มันก็คือคนที่เป็นคู่เรา เป็นคนที่รักเราประมาณเนี้ยนะคะ เดือนนี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ก็ถ้าไม่ได้ไปจุกจิกอะไรมากนะ ในเรื่องความรักก็ไม่น่าจะเกิดปัญหา เดี๋ยวทีนี้ดูเพิ่มหน่อย ไพ่อยากบอกอะไรกับคนที่มีคน เอ่อ มีแฟนหรือมีสถานะที่ชัดเจนแล้ว อ่า เนี่ยค่ะ ไพ่ก็ขึ้นมาเป็น Major หมดเลยนะ คือไพ่ Major มันจะเป็นไพ่ที่ส่งผลมีอิทธิพลกับเราค่อนข้าง ค่อนข้างมากๆอ่ะ เออนะ คือจริงๆความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะ เราต่างดึงดูดกันอยู่แล้ว ที่เนี่ยมันความรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไป มันก็ขึ้นอยู่กับเราทำออกมาเหมือนกับไพ่จบที่อ่านไปตอนแรกเลยค่ะ เป็นไพ่เดียวกันขึ้นอยู่กับเราแหละ เราคิดยังไง เราจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้ หรือว่าเราจะรู้สึกว่านี่มันยังไม่เพอร์เฟกต์ เราต้องการมากกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับเรา เออ นะคะ มันก็อย่างที่บอกไปมันก็ อีฟคงไปจัดไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีอะ แต่ละคนสถานการณ์นี้มันอาจจะดีสำหรับบางคน แต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับบางคนก็ได้ คือพยายามลดความคิดมากคิดเยอะ หรือความจุกจิกในความสัมพันธ์นั้นลงไปก็น่าจะเป็นผลดีกว่า เดี๋ยวลองไปดูว่าคู่ครองคนรักของเรารู้สึกยังไง ก็คล้ายๆเราแหละ มีพลังงานการตีกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ขัดอกขัดใจ แต่เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเถียงกันไปก็เท่านั้นบางอย่างนะ ก็พยายามเขาอะเป็นเดทอะ คือเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงแล้ว หรือบางอย่างเขาก็เปลี่ยนแปลงให้เราแล้ว เพราะงั้นนะคะ มันก็เป็นฝั่งเราแล้วล่ะ ที่เราจะต้องพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาบ้าง หรือว่าหาสมดุลตรงกลางเพื่อที่จะเข้าหากันได้มากยิ่งขึ้น เดือนนี้อีฟมองว่ามันอาจจะมีเรื่องทะเลาะหรือผิดใจกันเล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าเราไม่เล่นใหญ่เกินเบอร์ไปอะ เอาแบบพอน่ารักหอมปากหอมคออะ มันก็ดูเป็นสีสันอะ อืม มันเป็นแค่ชีวิตคู่มันก็ต้องมีแบบผิดใจกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ อืม แต่ถ้าเล่นใหญ่เกินไปก็เดี๋ยวจะปวดหัวนะ ก็ขอเตือนไว้ประมาณนี้แล้วกันค่ะ ก็ขอให้สุขสมหวังในเดือนมีนาคมนี้นะคะ สำหรับความรักเนาะ ก็ฝากเพจไว้นะคะ ไอ จี starguidance dot tarot ค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับยอด follow ยอด subscribe ยอดไลค์ทุกๆอย่างนะคะ ในช่อง Star Guidance เอ่อ Star Guidance Tarot อันนี้นะคะ แล้วก็ฝากไว้อีกช่องนึง Star Guidance Travel อันนี้เข้าไปดูเล่นๆขำๆได้ค่ะ เป็นทริปที่อีฟไปเที่ยว หรือว่ากิจวัตรประจำวัน อีฟอาจจะยังไม่ได้ลงเยอะนะ แต่ว่าอีฟอยากให้ทุกคนรู้จักอีฟมากขึ้นนะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้เนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ ก็สวัสดีขอให้มีความสุขนะคะในเดือนนี้ บ๊ายบาย